สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพความพิการ และเด็กแรกเกิด ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบาง เดือนมกราคม 2567 เงินจะเข้าบัญชีในวันไหน วันที่เท่าไหร่ ไปฟังกันให้ชัดๆ นะจ๊ะ ค่ะ สำหรับกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และเด็กแรกเกิด โดยปกติในทุกเดือน กรมบัญชีกลางจะโอนเงินภายในวันที่ 10 ของทุกเดือน หากวันที่ 10 ตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ กรมบัญชีกลางจะโอนก่อนวันหยุดนั้นๆ มาดูเดือนมกราคม 2567 กรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าวันไหน กรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์เข้าบัญชีในวันพุธที่ 10 วันพุธที่ 10 มกราคม 2567 นะจ๊ะ ผู้สูงอายุค่ะ ก็ตามขั้นบันไดเหมือนเดิม ช่วงอายุ 60 ถึง 69 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 บาท ช่วงอายุ 70 ถึง 79 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 700 บาท ช่วงอายุ 80 ถึง 89 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 1,000 บาท มาดูตามระเบียบใหม่ การปรับเพิ่มขึ้นตามขั้นบันไดค่ะ ไม่ว่าท่านจะอายุครบ 70 80 หรือ 90 ปี ที่จะมีการปรับเพิ่มตั้งแต่ 600 เป็น 700 บาท 700 บาทเป็น 800 บาท และ 800 บาทเป็น 1,000 บาท ค่ะ หากท่านครบ 70 80 หรือ 90 ปี ครบในเดือนไหน เดือนถัดไปท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพที่มีการปรับเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเป็นระเบียบเดิมก็จะไม่มีการปรับในระหว่างปีงบประมาณแต่อย่างใด ระเบียบเดิมก็คือจะไปปรับในปีงบประมาณถัดไป ระเบียบใหม่เอื้อประโยชน์ให้กับทางผู้สูงอายุที่มีอายุเพิ่มขึ้นตามขั้นบันไดนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่ 70 ปีค่ะ 70 ปีในเดือนที่แล้วก็คือในเดือนธันวาคมนะคะ 70 ปี 80 ปี และ 90 ปีขึ้นไปในเดือนธันวาคม ในเดือนธันวาคม เดือนมกราคม 2567 ท่านก็จะได้การปรับเพิ่มขึ้นตามขั้นบันได โดยไม่ต้องรอให้ปีงบประมาณถัดไปค่ะ มาดูเบี้ยยังชีพความพิการ ค่ะความพิการอายุต่ำกว่า 18 ปี รับเบี้ยยังชีพความพิการ 1,000 บาทค่ะอายุ 18 ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพความพิการ 800 บาท และผู้พิการที่มีบัตรที่ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดค่ะก็จะได้รับเพิ่มอีก 200 บาท ซึ่งกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าในวันที่ 20 นะคะ เข้าในวันที่ 20 เดือนมกราคม 2567 ค่ะ ก็จะจ่ายเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์หรืออีมันนี่นะคะ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดนะคะค่ะพิการถ้าต่ำกว่า 18 ปีรับ 1,000 บาท 18 ปีขึ้นไปรับ 800 บาท และผู้พิการที่มีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะที่ได้ล่าสุดจะได้รับเพิ่มอีก 200 บาท เงินจะเข้าบัญชีในวันที่ 20 มกราคม 2567 จ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ มาดูเด็กแรกเกิด เด็กแรกเกิดนะจ๊ะอายุเด็กแรกเกิดถึง 6 ปี ถึง 6 ปีรับ 600 บาทค่ะก็อันนี้เป็นเดือนมกราคม 2567 สำหรับกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กแรกเกิดเงินจะเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์ค่ะในวันพุธที่ 10 มกราคม 2567 นะจ๊ะค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะใต้คอมเมนต์ค่ะส่งมาได้เลยนะคะค่ะทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ